ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นสงสัยในเรื่องการประชุมสภาของท้องถิ่นในไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ในประเด็นข้อสงสัยในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สงสัยนะครับว่า ในการประชุมสภาเนี่ยประชาชนทั่วไป มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมการประชุมสภาหรือไม่ และสามารถที่จะพูดคุย มีส่วน ในการพูดคุยในการนำเสนอในที่ประชุมสภาด้วยหรือไม่ นะครับ ก่อนจะไปสรุปกันเนี่ยนะครับ เราไปดูในข้อกฎหมายกันก่อนนะครับ ในข้อกฎหมายในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นข้อ 117 วรรคท้ายเนี่ย เขากำหนดไว้ว่าประธานสภาท้องถิ่น ก็คือท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านประธานสภาเทศบาลเนี่ยนะครับ ท่านมีอำนาจในการที่จะอนุญาตให้ประชาชนเข้าฟังการประชุม และการปรึกษาของสมาชิกสภาท้องถิ่นได้นะครับ ตามระเบียบที่สภากำหนด เพราะฉะนั้นสามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นดุลพินิจนะครับ จึงเป็นดุลพินิจของท่านประธานสภา ที่จะอนุญาตให้บุคคลอื่น นอกจากสมาชิกสภา หรือผู้ที่เกี่ยวข้องพูดในที่ประชุม นะครับ และการกำหนดในการพูดคุยเนี่ยของประชาชนหรือผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยควรจะกำหนดไว้ในระเบียบวาระเรื่องอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนสามารถเข้าร่วมกันรับฟังการประชุมสภาได้นะครับ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสภาที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ อาจจะมีที่นั่งแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ในระหว่างการประชุมข้าราชการทั่วไปเนี่ยก็จะต้องนั่งอยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับ การที่อยากจะพูดคุยในที่ประชุมสภาเนี่ยก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของท่านประธานสภาที่จะอนุญาตในระเบียบวาระอื่นๆนั่นเองนะครับ